สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมในคลิปนี้ผมจะมาแจกรหัสอินเทอร์เน็ตฟรีของเครือข่าย ทรูมูฟเอช นะครับสามารถสมัครได้นะครับผมทั้งซิมเติมเงินและซิมรายเดือนเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับสำหรับใครที่อยากสมัครนะครับผมรับชมได้ในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมอาจจะมีตัวที่ใช้ point หรือไม่ใช้ point นะครับแนะนำให้ทุกคนกดสมัครให้ครบไปเลยนะครับผมหวังว่าจะมีสักตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานกันได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรานะครับไปดูรหัสโปรตัวแรกกันนะครับเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดไว้ให้นะครับผมมีทั้งหมดอยู่ที่5ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับทุกคนก็กดดอกจัน878นะครับผม ดอกจัน808 118สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับมันจะเพิ่มวันใช้งานให้กับเราสำหรับซิมใครที่ใกล้จะหมดอายุผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับผมเพิ่มใช้งานให้กับเราอยู่ที่30วันหรือว่า1เดือนเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่2กันบ้างนะครับ ตัวที่2กดดอกจัน777ดอกจัน701สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นอินเทอร์เน็ต500 MB สามารถใช้งานได้อยู่ที่1วันนะครับผมเป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดด้วยนะครับทุกคนตัวนี้ลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวถัดไปนะครับเราไปดูตัวที่3กันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่3นะครับทุกคนก็กดดอกจัน878ดอกจัน0983สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมก็เน็ตรายวันนะครับ320 MB สามารถใช้งานได้อยู่ที่1วันนะครับผมหรือว่า24ชั่วโมงนะครับตัวนี้เป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดด้วยนะลองกดสมัครกันดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่4กันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่4นะครับทุกคนกดดอกจัน808สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับอินเทอร์เน็ต15กิกสามารถใช้งานได้สูงสุดก็คืออยู่ที่30วันนะครับเป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดด้วยนะครับทุกคนตัวนี้นะครับผมลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวถัดไปนะครับเราไปดูตัวสุดท้ายกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับตัวสุดท้ายก็คือตัวที่5นั่นเองนะครับ สำหรับตัวที่5กดดอกจัน878ดอกจัน829 957สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นอินเทอร์เน็ต100 MB สามารถใช้งานได้อยู่ที่1ชั่วโมงนะครับตัวนี้นะครับผมใช้ในยามฉุกเฉินนั่นเองนะครับทุกคนเพราะว่าให้จำนวนอินเทอร์เน็ตมาน้อยนะครับผม สำหรับใครได้ตัวไหนหรือไม่ได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการรับอินเทอร์เน็ตในแอปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับอินเทอร์เน็ตกันก่อนนะครับผม แล้วสำหรับวิธีการรับอินเทอร์เน็ตในแอปนะครับผมเราต้องมีแอป True ID หรือว่า TrueMove ก่อนนั่นเองนะครับเราสามารถมากดรับได้นะครับผมที่บริการ True ตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับ สามารถรับได้ทุกซิมทุกเบอร์ที่ใช้ของเครือข่าย TrueMove เลยนะครับทุกคนนี่นะครับผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ2กิก1วันนะครับสูงสุด20กิกต่อเดือนนะครับสามารถกดรับสิทธิ์ด้านล่างได้เลยนะครับทุกคนตรงนี้นั่นเองนะครับผมไม่ต้องใช้ point ด้วยนะแต่ว่าก็มีหลายตัวมากมายให้เราเลือกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโทรฟรีเล่นเฟซเล่นไลน์นะครับผมตรงนี้มีหมดเลยนะครับเพิ่มวันใช้งานยังมีเลยนะครับทุกคน ก็ลองมาเลือกรับกันดูได้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เดี๋ยวผมอัปเดตให้ใหม่นั่นเองนะครับ